ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ จะมาแชร์เทคนิคนะคะ จะมาแชร์เทคนิค ดี ไอ วาย นะคะ ว่าช่างซ่าทำยังไงมั่งนะคะ รวมนะคะ รวมเทคนิค ดี ไอ วาย อันนี้คือแกะแขนออกนะคะ แขนแน่นตรงเนี้ย ตรงเนี้ยข้อต่อเนี้ยค่ะแน่น ทีนี้เราก็ดูว่าเขาแน่นน้อยแน่นมาก อันนี้เขาใส่ได้แต่มันแน่นนะคะ ช่างซ่าเอาออกสองนิ้วครึ่งค่ะ โดยเอาเนื้อผ้าจากตรงนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ช่างซ่าเอาเนื้อผ้าส่วนไหนที่พอมีในในตัวของเขาอะมาออก เพราะว่าส่วนข้างนี้เขาจะโชว์อะค่ะ เนี่ย โชว์นี้ถ้าเป็นไปได้การแทรกผ้านี่ขอให้เป็น ขอให้เป็นอ่าสีเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ สองข้าง เอาออกเท่าไหร่ก็ให้เท่ากันนะคะ สองข้างให้แทรกแบบนี้นะคะ ถ้าแขนแน่นต่อผ้านะคะ หาเนื้อผ้าจากส่วนในในตัวเนี้ยที่มันหลบอยู่ข้างในอะค่ะ ที่ไม่โชว์อะค่ะ เอาส่วนโชว์ออกมาโชว์ข้างนอกให้เขาอะค่ะ คืออ่าแก้ไขในส่วนบกพร่องของเขาโดยตรงเนี้ยมันจะโชว์นะคะ พยายามใช้สีผ้าเดียวกันนะคะ นี่แหละ แล้วก็ อันนี้นะคะ แก้ในลักษณะขาใหญ่ ขาใหญ่เอวใหญ่สะโพกไม่เข้ารูปนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะ เนี่ยค่ะ ช่างซ่าเอาเข้า เห็นไหมคะ เอาเอาข้างนี้นิ้วครึ่ง เข้าไปซอยๆลงมาข้างล่างสะโพกไม่ต้องนะคะ ทั้งสองข้างเหมือนกัน ข้างละครึ่งนิ้ว ซอยลงมาข้างล่างค่ะ เป็นตัววีก้นแหลมๆลงมานี่นะคะ เสร็จแล้วก็มาหักมุมเข้าค่ะ หักมุมตรงเนี้ยเข้าจำจำนวนเนื้อผ้าพวกนี้ค่ะ นะคะ ถ้าสะโพกยังบานอยู่ให้เอาส่วนตูดนี้เข้าไปนะคะ แกะตูดแล้วก็เย็บเข้าไปหน่อยนึงค่ะ balance ให้ถ้าสะโพกเขาเข้าหลวมมากอะค่ะ แล้วก็ ถ้าขากว้างไป ขากว้างไปก็จับตรงนี้ว่ากว้างกี่นิ้วนะคะ เราก็เอาขาเข้า แล้วก็เลาะออกแล้วก็เย็บใหม่นะคะ สไตล์ สไตล์ของเอวหลวมสไตล์นี้ อันนี้ พูดยากค่ะ ตัวนี้คือลูกค้าไปทำร้านอื่นมาเละแล้วค่ะ แต่ทีนี้ช่างซ่ามา ดี ไอ วาย ใหม่ให้ เพราะว่าลูกค้าใส่ไม่ได้ สะโพกบานว่างั้น ที่แก้น่ะ แต่ทีนี้ช่างซ่ามาเห็นรูปทรงกับ อ่า การแต่งมาแล้วมันไม่แมทช่างซ่าก็รื้อทำใหม่ ช่างซ่าไม่บอกสูตรนะคะ ตัวนี้จะรูเละไป ดูเลยในลักษณะถ้าช่างซ่าทำจะไม่ทำรอยเยอะขนาดนี้ค่ะ นะคะ อันนี้คือมาแก้ ลักษณะขากว้าง ขากว้างไป ขากว้างไปแล้วก็เอวสะโพกไม่กระชับค่ะ มาไฮไลท์มานี่ดีกว่า ทำปลอกหมอน อันนี้คือปลอกหมอนขิดนะคะ หมอนขิดลูกค้ามีผ้ามาให้ ทีนี้ เนี่ย แล้วทีนี้เขามาเห็นหมอนช่างซ่าเขาบอกหมอนเขาอย่างนี้แหละ แต่ทีนี้เขาจะทำปลอกใส่ เนี่ย ทีนี้ให้วัดเนื้อผ้านี้นะ ความยาว อ่า ความยาวของผ้าเอาอยู่ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ หมอนขิดเนี่ย เนี่ย เนี่ย ยี่สิบหก นิ้วนะคะ <coughs> ความยาว ยี่สิบหก นิ้ว ความกว้าง สิบสาม นิ้ว ความกว้าง สิบสาม นิ้วนะคะ <coughs> คือเอาให้หลวม หลวมกว่าหมอนขิดหน่อยนึงอะค่ะ เนี่ยค่ะ ยี่สิบหก นิ้วกับ สิบสาม นิ้วนะคะ อันนี้คือความกว้าง สิบสาม นิ้ว นะคะ เสร็จแล้วเราก็ มาทำแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเย็บ อ่า รอย รอยไอ้นี้อยู่ข้างในค่ะ รอยที่จะร้อยสายอยู่ข้างในนะคะ มาค่ะ อันนี้ช่างชาติจะทำโชว์ดูค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ เป็นหมอนแคปซูล เนี่ยค่ะ เป็นช่ออย่างนี้นะคะ มาค่ะ ทีนี้อันนี้เย็บนะคะ เย็บริม เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็เย็บด้านในเหมือนกันค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ ตัดผ้ามานิ้วครึ่งก็เย็บเส้นตรงนะคะ ช่วงรอยต่อให้เราเปิดอย่างนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ให้เป็นรู รูระหว่างกันอย่างนี้นะคะ อันนี้จะร้อยเชือกนะคะ เป็นด้านใน เนี่ยค่ะ วิธีร้อย ร้อยเชือกนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้คือจะเป็นแยกร้อยเชือกนะคะ ช่วงรอย รอยต่อเนี่ย ให้เราแบ่งไว้ข้างละสี่นิ้วนะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบหกนิ้ว ให้เราแบ่งครึ่งกันคนละสี่นิ้วอะค่ะ แล้วเราก็มาทำช่วงรอยต่ออยู่ช่วงสี่นิ้วอะค่ะ อันนี้คือร้อยเชือก เนี่ยค่ะ เขาจะมาตะปบกันอยู่อย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม แล้วก็มัด ง่ายๆ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย อ่า ช่องเราหลังจากยี่สิบหก ความยาวยี่สิบหกนิ้ว เราก็มาเอาช่องนี้ ช่องนี้ระหว่างช่องนี้มานี่สี่นิ้ว แบ่งทั้งสองข้างอะค่ะ ก็จะได้ช่อเหมือนที่ช่างซ่าทำนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบ่งช่อ อ่า ตรงเนี้ยมาเย็บแบ่งกันข้างละสี่นิ้วนะคะ ถ้ายี่สิบหกนิ้วอ่ะ เขาก็จะแมทกันพอดีค่ะ กับหมอนฉิดนะคะ เห็นไหมล่ะคะเนี่ยช่างซ่าเทคนิค ดี ไอ วาย เนี่ยค่ะทำปลอกหมอนให้ลูกค้าแล้วนะคะ อันนี้ก็สายนี้ก็เวลานั่นก็ชักเข้าชักออกถูด อ่า อันนี้นะคะ เอามาซักได้ค่ะ เห็นไหมคะ เทคนิค ดี ไอ วาย หมอน พันแคปซูลลูกอมเหมือน ปลอกหมอนทรงลูกอมนะคะ ง่ายๆค่ะทำให้ลูกค้าละสองชิ้นค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ